นิดเดียวเพราะว่าหลังจากที่คุณบุ๊งนะคะ บุ๊งปกรณ์พรชีวังกูลได้มีการชี้แจงเรื่องเงินบริจาคแล้วก็ปัญหาต่างๆนานาที่เกิดขึ้นเนี่ย เขาอธิบายยาวมากแล้วก็เล่าหลายเรื่องหลายราวมากเลยนะคะมีประเด็นนี้นั้นอ่านแล้วก็รู้สึก
ครับ
เอะใจนิดเดียวเท่านั้นเองค่ะเรื่องของเอเลี่ยน
ไอ้เรื่องตัวเขียวๆนะ
เขียวๆอ่ะที่มีคนตั้งคำถามว่า ซื้อมาทำไม
ตัวหนึ่งหลายตังค์อยู่
ตัวนึงก็หลายตังค์แล้วซื้อมาหลายตัวก็รวมๆกันก็หลายหมื่นอยู่เนี่ยนะคะคุณบุ๊งก็บอกว่าเรื่องเอเลี่ยนยักษ์ตัวละเป็นหมื่นน่ะมีคนสนับสนุนมาเขาอยากโปรโมทแบรนด์เขาแล้วก็ตอนนี้มีสินค้ามาฝากให้เขากับคุณทราย tie-in ในม็อบเยอะมากๆแต่เราก็เลือกเอาเฉพาะที่เป็นประโยชน์กับผู้ชุมนุมเท่านั้น
คำว่า tie-in คุณนันทิยาเอาอยู่ในวงการ วิทยุโทรทัศน์มาอธิบายเผื่อคุณผู้ชมที่อาจจะไม่คุ้นๆมันคืออะไร
การ tie-in เนี่ยเหมือนเวลาที่คุณดูละคร
ฮะ
แล้วอยู่ดีกล้อง
ดื่มนม
เวลาที่เขาดื่มนมเนี่ยเป็นการดื่มแบบบิดผิดธรรมชาติ
ดื่มไม่เห็นตายี่ห้อ
พอดื่มแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีการบิดมุมให้ได้เห็นตรายี่ห้อนิดนึงดื่มน้ำดื่มอะไรอย่างเงี้ยนี่คือการ tie-in แล้วเขาก็จ่ายเงินให้กับ ทีมงานเพราะว่านี่คือเหมือนกับการโฆษณา
เหมือนกับ โฆษณาแฝงอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นการโฆษณาแบบเนียนๆด้วยการมาซื้อ tie-in ในละครในช่องข่าวอะไรแบบนี้
ซึ่งเป็นเทคนิคที่ใช้กันทั่วไปเราดูหนังแม้แต่หนังฮอลลีวูดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็เผลอดูไอ้ tie-in นี้เข้าไปด้วยเกือบทุกเรื่องอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะ
ที่แอบติดใจก็แค่ว่า ถ้าใช้หลักการ tie-in เดียวกับในวงการเนี่ยมันต้องมีการจ่ายเงิน
rate ราคาเท่าไหร่เอาไอ้ตัวนี้มาตั้ง กี่ม็อบ มา
แล้วการทำแบบนี้เนี่ยถ้าพูดกันแบบกลางๆนะเอ๊ะมันเป็นการเอาม็อบมาหา
ผลประโยชน์ทางธุรกิจ
ผลประโยชน์ทางธุรกิจหรือเปล่าแล้วมันผิดตรงไหนที่ผู้ชุมนุมเนี่ยเขาอยากจะ ขอทราบรายละเอียดของบัญชีของท่าน
เอาง่ายๆนะขยายความคุณนันทิยาที่ตั้งข้อสังเกตแหละว่าการทำแบบนี้เป็นการเอาม็อบมาหาผลประโยชน์ทางธุรกิจหรือเปล่าถามว่าคนที่เจ้าของสินค้าตัวนี้ได้อะไร ก็ได้ในแง่ที่ว่าเอามาอยู่ในม็อบปุ๊บสื่อถ่ายภาพไปลง
เอาแน่นอน
และตอนนี้คุณก็เตรียมตัวผลิตล็อตมหึมาได้เลย
อื
ถ้าเกิดมันเป็นกระแสมันฮิตขึ้นมาเนี่ยนะใครก็อยากจะมีไอ้ตัวเอเลี่ยนอันนี้เป็ดติดตลาดไปแล้วนะ
ม อืม เรียบร้อยค่ะ
นี่ต่อไปก็จะเป็นตัวเอเลี่ยนคุ้มมากกับการที่
เออ
สมมติว่าถ้าบอกว่าได้แค่ตุ๊กตามาฟรีนะไม่มีเรื่องอื่นนะนี่เราไม่รู้เขารู้กันสองคนนะ
อืม อืมอืม
ก็ถือว่าคุ้ม
คุ้ม
เพราะฉะนั้น ผู้ที่ไปชุมนุมทั้งหลาย พึงรู้ไว้ด้วยเถิดว่านี่พูดภาษาเขาเลย
ค่ะ
ท่านได้เป็นองค์ประกอบในการทำธุรกิจของพวกเขาแล้ว
ด้วยการ tie-in
โดยการ tie-in โดยที่ท่านไม่รู้ตัวและไม่ได้อะไรนอกจากมีความเสี่ยง
เออนะแค่นั้นแหละตั้งข้อสังเกตเท่านี้
นะประมาณนี้